I just wanna feel your love.
สวัสดีครับผมวันนี้เราพบกับผม Plern Zone กับเกม Final Fantasy 9 ครับ ถ้าพูดถึงเกมนี้ก็ ผมเคยเล่นเมื่อปี 2000 กับปี 2001 ครับ เคยเล่นแค่ 2 ครั้งโดย ครั้งแรกเนี่ย เล่นแบบไม่ดูบทสรุปเลย ก็คือเล่นไปมั่วๆ แล้วก็เคลียร์ครับ แต่ว่ารอบหลังเนี่ยผมไปซื้อบทสรุปมาเล่มหนึ่งเล่มละ100ก็เล่นแบบละเอียดยิบเลย ก็เล่นเคลียร์ไปรอบหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นมาก็ไม่ได้เล่นอีกเลยครับ จนเมื่อปี 2016 เนี่ย ผมเห็นมันมี ภาค remaster HD มา แต่ผมไม่ได้สนใจตอนนั้นก็ไม่ได้คิดจะเล่นอะไรครับ แล้วก็มีวันหนึ่งผม ไปห้องเก็บของครับ ผมก็ไปเจอบทสรุป Final 9ที่ผมเคยซื้อมาเมื่อปี 2001 ครับ แต่วันนี้ ลองเล่นดูดีกว่าอยากเล่นนึกถึงสมัยก่อนเลยผมก็เลยเล่นดีกว่าอะไรประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยแล้วกันก็เดี๋ยวเราจะเลือกnew game นะครับ โอเคมาละ ก็เดี๋ยวผมก็จะเล่นไปแล้วก็แปล เนื้อหาไปนะครับ ก็ ผิดพลาดไม่ครบประการใดก็ขออภัยนะนี่นะครับ ก็ ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษมากครับ แต่พออ่านได้นิดหน่อยครับ ก็ดู movie ไปก่อนแล้วกันนะครับ สมัยนี้เขาจะเรียก cutscene ครับ แต่ผมเรียก movie แล้วกัน ติด movie มาครับ ภาพสวยดีฮะ สมัยก่อนในภาพประมาณนี้ก็สุดยอดแล้ว PS1 ก็ประมาณนี้ครับ เป็น polygon ครับ ก็ตัวละครหลักๆก็จะมีซีดานครับ แล้วก็องค์หญิงการ์เน็ต สไตเนอร์ วีวี เฟรย่าครับ ควีน่า อามารัน เอโกะ อะไรประมาณนี้ครับ ก็เราก็จะบังคับเป็นตัวหลักก็จะเป็นซีดานครับ นี่ก็จะเป็น movie ของเจ้าหญิงการ์เน็ตครับ เดี๋ยว EP 1เนี่ยเราก็จะไป วางแผนกับหัวหน้าเราลักพาตัวเจ้าหญิงกัน มาแล้วครับ ตัวเอกของเรื่องซีดานไทรบัล เจ้าริง เปิดประตูเข้าไป ในความมืดครับ โอ้ มืดจัง มีใครอยู่ตรงนี้หรือเปล่า นี่ครับ เบสิกการบังคับ ปุ่มเดิน ปุ่มตกลง ปุ่มยกเลิก ก่อนอื่นครับ ต้องจุดไฟก่อน แต่ไปหาของก่อนดีกว่า ยังไม่จุด ไปหาของก่อน นี่ทางไหนนี่ นั่นไง นั่นไง 47 กิล มีอีกไหมอ่ะ ได้แล้ว Potion น่าจะหมดแล้วนะ นี่น่าจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรือ Prima Vista ครับ Theater Ship นี่เรือลงละคร อะไรอะ Light the candle in the middle of the room ให้คุณไปจุดเทียนตรงกลางห้อง โอเค จุดเลย สว่างแล้ว โอ้ นั่นใคร โอเค ตั้งชื่อเลย ซีดานแล้วกันเดิมๆ โอ้ ซีดานเอง โอเค เฮ้ย ซีดาน มาสายแล้วเราอะ โทษที ไหนบอสอยู่ไหนเนี่ย ฮะ อะไร <laughs> โอ้โห มาจุดกรอบ โอ้โห เปิดมาก็สู้เลย โอ้โห มาฉากแรกก็สู้เลยนะครับ โอ้โห ภาพเดิมๆ บรรยากาศเดิมๆ นี่ครับ คอมแบท โอเค วิธีการต่อสู้ก็จะมีแถบ ATB เต็มก่อนก็สู้ก่อน แล้วก็มีแถบ character ให้เลือกว่าจะสู้กับใคร โอเคครับ เบสิกง่ายๆ มาเริ่มมาเลยดีกว่า โอเค โอเค โจมตี นี่ขโมย ขโมยดีกว่า เพื่อได้ของ โอ้โห potion ขโมยไปก่อน ขโมยไปก่อน โอ้สะดุด ได้ข้อมือมา โอ้ไม่มีสงสัยจะหมดแล้วมั้งเนี่ย อีกทีดิ โอ้จัดไป ไม่มีเอาอีก โอ้โหไม่มี โอ้โหแม่งฟันมาแล้ว โอ้ย ฟันแม่งเลยเออ ต่อนึง หมดแล้วอีกทีนึง ไม่มีใส่จะหมดจริง โอเคอีกสักทีโอ้ จัดเลยซีดาน ไม่ได้ ขโมยต่อ โอ้ย เดี๋ยวจะหมดแล้วมั้งเนี่ยลองทีกัน โอ้โหไม่มีแล้วอ่ะ โอ้โหสงสัยต้องฟันอย่างเดียวแล้วล่ะ เอ้าสะดุด โอ้แม่งซุ่มซ่ามจริง โอ้โหไม่มีแล้วอ่ะ โอ้โหหลายรอบแล้วมิสซิ่งหลายรอบแล้ว โอเค สักทีนึงเอา โอ้โหหมด โอ้โหตายเลยสิหน้าตายเลยโอ้โหหมดแต่ขโมย โอ้โหไม่มี เฮ้ย สงสัยจะหมดจริง จัดเลยแล้วกันเสียเวลา โอ้ยลูกพี่บาคู โอ้โหสับไป เกสซัม โอ้โห เฮ้ย เรียบร้อยโอ้โหก็แตก โอ้ยหัวฉัน เฮ้ยพวกแก นี่มีประชุม โอเคเริ่มแผนการกันเลย พวกเราทันทรัตน์ มีชื่อเสียง ในด้านการแสดงในอาณาจักรคิงดอม ภารกิจของเราคือลักพาตัวองค์หญิงแกเน็ต โอเคฟังฉันให้ดี เรือของพวกเราจะมาจอดที่ท่าเรืออเล็กซานเดรีย หลังจากนั้นพวกเราก็เปลี่ยนชุด และทำการแสดงเรื่อง I Want to Be Your Canary มาคัส นายเป็นตัวเอกแล้วกัน <laughs> เรื่องการแสดงยกให้ฉันเลย ส่วนซีดาแบงค์ นายไปลักพาตัว โอ้ ไม่ต้องเป็นห่วง โอเคไหมซีดาน ข้อ2แล้วกัน โอเคลักพาตัวเจ้าหญิงแกเน็ต โอเคตัดมา cutscene โอ้ฉากเปิดตัวนะครับ เมืองอเล็กซานเดรีย วีวี พ่อมดน้อย อย่างโหดแต่ตอนนี้ วีวีนี่เข้ามาดูการแสดงนะครับ เรือเหาะตะการตา เมืองอย่างสวยอะ นี่ฉากเปิดตัว Final Fantasy 9 รีเมคดีไหมเนี่ยไม่เมค โอ้มืด ยังไม่จบ cutscene อย่างนาน นี่ อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ ตัดฉากมาแล้ว วีวีอเล็กซานเดรีย คุณเป็นอะไรหรือเปล่า เฮ้เฮ้ นี่ตั๋วของคุณทำหล่นหรือเปล่า บ๊ายบาย โอเคครับ วิ่งไป ปักอุ้ย ใครชนหลังเรา เอ้าทำไมมันอยู่ในทางของฉันล่ะ เหล่าท่านผู้สูงศักดิ์จากเมืองเทรโน ปราสาทอเล็กซานเดรียอยู่ทางนี้ครับ ไป บีบแตรไป ไป ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีของ อะไรวะนะ โอ้โห33กิล สำรวจอีกดีไหมเนี่ย น่าจะมีอีก นั่นไงนั่นไง อะไรวะน่ะ โอ้ยการ์ดโกลบินการ์ด อย่าเรื่องการ์ดจะอธิบายให้ฟังอีกทีนะครับ นี่ไม่ให้ดีกว่า โอ้ย สำรวจดีกว่าเผื่อมีของ โอ้ยอะไร ป๊าบ27ตกบนพื้น ใครแม่งทำตังตนวะนะ ใครวะ โอ้เมลเลสเมด ยังไม่ work อะยังเล่นการ์ดไม่ได้ เดี๋ยวค่อยเล่นแล้วกัน คุยแม่งหมดเลย หวัดดี ไปมาตอนหลังแล้วกันนะ หวัดดี คุณซื้ออะไรหรือเปล่า โอ้ยุ่งๆกันแต่ละคน ไปต่อดีกว่า คุยดวลการ์ดได้หมดอะดูท่าแล้ว ไป สำรวจ Ticket booth นี่มาขายของครับ ตืดตืดตืดสำรวจ Good afternoon โอ้ขายยา เนี่ย ไปซื้อดีกว่า ยังไม่ได้ใช้ สำรวจนั่นไงเจอแล้ว38โอ้โหตกบนพื้น เดี๋ยวชอบตังหล่นบนพื้นจังเลยเนี่ย ไป กลางแล้วตรงกลางแล้วนั่นไง ticket ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเอาตั๋วไปยื่น แต่ก่อนที่จะยื่นสำรวจก่อน เผื่อได้ของ ไป ที่ไหนวะเนี่ย สำรวจ นะ ร้านขายอะไรวะเนี่ย โอ้ น่าจะขายอาวุธ เอ้าโอ้ยโหตัดกันนี่หว่า สำรวจโอเค นี่ โอ้มีอะไรช่วยไหมครับ Show ticket โอเค show ticket เลยดีกว่า โอ้มีให้เลือกหลายอันเลย Show ticket นี่ นั่นอะไร ตั๋วเก่าหรือเปล่ามีตั๋วหรือเปล่า ทำไมมันดูแปลกๆปลอมๆฉันเห็นนะ วันนี้หลายคนแล้ว อ้าว ไม่นะ โอ้ไม่ต้องเสียใจฉันรู้นะรู้สึกไง โอเคฉันจะให้ของปลอบใจ Goblin card Fang card Skeleton card โอ้ ต้องไปคุยกับใครอะอะไรแจ็คแจ็ค ชายสี่มือป่ะวะ โดดเชือกวันนี้มินิเกมครับโดดเชือก เดี๋ยวจะมีคลิปที่อธิบายกับการกระโดดเชือกให้ฟัง มันจะมีเงื่อนไขอยู่นะครับว่ากระโดดได้กี่ทีจะได้ของครับ ต้องใช้สมาธินิดนึง กระโดดยาก ลองดู ลองสักรอบหนึ่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 โอ้ย 10 ทีเอง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ20ขั้นต่ำถึงจะได้ของนะ ใครอะ โอ้ โอ้จอง มาจอง โอ้ มีคนที่นี่ดูแปลกๆ สวัสดีครับ เต็มครับ อ้าว อุ้ย โอ้แม่งขวางทาง หลบไปหลบไปฉันยุ่งอยู่ โอ้ตัวใหญ่ ขวางบันไดสมิธ โอ้วิวเมือง ไปไป ไปสำรวจต่อ เอาตันลงไปไหน ไปไปไปลงมาได้ โอ้ย หาย โอ้โอ้โอ้ ไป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  โอ้เดินชนมั่วเลย ไป สำรวจดีกว่าเผื่อมีของ โอ้ มีชวนเล่นการ์ดอย่างเดียวเลย นั่นไง ปั๊บปั๊บโฟนิกพีเนียน อ๋อ ชุบชีวิตนี่นะ ไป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  เข้าเรื่องดีกว่า โอเค ปึ๊บ อุ้ย โหสะดุดอีกแล้ว โอ้ย เฮ้ย นายทำฉันพลาดตอกตะปูเลยนะ ฮ่า ในที่สุดก็เสร็จจนได้ ฮ่า มันเป็นงานที่ฉันทำมาทั้งวันเลย เฮ้ย นาย นายคนที่มีตั๋วปลอมใบเมื่อกี้ใช่ไหม ก็ตอบ ใช่นะครับ ฉันจะไปดูโชว์ ถ้านายอยากมาเนี่ยนะต้องเป็นทาสของฉัน ตอบอะไร ออนไลน์แล้วกัน โอเคครับ โอเค นั้นเรามาเริ่มสิ่งที่เราต้องทำมันก่อนเลย เดี๋ยวนายไปดูด้านบนนะ เดี๋ยวฉันจะดูข้างล่าง โอเค ตรงนี้เคลียร์ โอเค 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 เริ่มภารกิจได้ นี่เราก็จะต้องเดินตามเจ้าหนูตัวเมื่อกี้ไป เดี๋ยวมันจะพาเราขึ้นบนหลังคาครับ ไปทางลัด เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นอะไรบางอย่าง อ๋อ เจ้าสีแขน โอเค โอ้ยเฮียมาตรงนี้เลย โอเคครับ เดี๋ยวเราจะต้องปีนมันขึ้นไปนะ เดี๋ยวขอสำรวจก่อน อะไรลูกตอบอ๋อเกี่ยวกับหลังคา โอเค ตามไป เดี๋ยวลงมาข้างล่างแป๊บนึง อ๋อ นี่คือคุยแล้วก็เล่นการ์ด อ๋อ เล่นไม่เป็นเลย เดี๋ยว รำลึกก่อน เดี๋ยวเรื่องการ์ดนี่จะ เล่นให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ตามเรื่องไปก่อนแล้วกัน ไป ได้เวลาตามแล้ว โอ้ยไม่มีของเลย โอเค โอเค ถึงแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะต้องปีนบันไดขึ้นไปด้านบนนะ มันอันตรายมากเลย นายขึ้นไปก่อนเลย โอ้โห เดี๋ยวขอสำรวจแป๊บนึงนะ เจ้าหนู โอเค เต็นท์ มันจะมีอีกนะ จะไม่ผิด เราวนให้รอบก่อน นั่น โอเค โพชั่น โอเค ได้ยามากับเต็นท์ โอเค เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปสำรวจก่อน เอ้ย เราไปเปิดก่อนซะงั้นอ่ะ ขึ้นไปสิ เจ้าทาสโหนนว่าเรา โอ้ย <laughs> เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ ขอโทษขอโทษด้วยนะคุปโปะ นั่นนะคุปโปะ หรือเป็นม็อกเกิลนะ คุปโปะ นั่นน่ะ ทาสหมายเลขหนึ่งของข้า คุปโปะ ยินดีที่รู้จักนะ ขอโทษด้วยนะ อ๋อ คือคูเปอร์เนี่ย จะเป็นตัว save เกม แล้วก็ถ้าคุณเหนื่อยล้าจะฟื้นฟูร่างกายให้ใช้เต็นท์นะ โอเค understand เข้าใจ ถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกนะกุปโปะ โอเค ได้เวลาปีนขึ้นไปด้านบนแล้ว มันจะให้เราปีนขึ้นไป <laughs> มันขึ้นไปก่อนเลยเว้ย ก็เดี๋ยว เราก็จะ ทำการเซฟโอเคโอเคโอเค ขึ้นมาด้านบนเลยเจ้าทาสโอเคเอามีใครมา กุโปะ อ๋อคุณอยู่ตรงนี้เหรอ โอ้ Steel Skin ทำไมเขาถึงเพิ่งตื่นล่ะ คุณออกมากุโปะ ใช่ใช่นี่มันถึงเวลาที่ฉันเนี่ย จะต้องเดินทางไกล โอ้ยฉันคงคิดถึงคุณแย่เลยคุโปะ โอเคคุณนะไม่ต้องกังวลหรอกเดี๋ยวเราจะเขียนจดหมายถึงกันโอเคคุโปะดีเลย ดูแลตัวเองด้วยนะ โอเคฝากความคิดถึง ให้มอสด้วย ไอ้ตัวนี้มันกำลังเดินทางไปไหนที่หนึ่ง เขาเป็นเพื่อนของคุณเหรอ ใช่ใช่คุโปะเป็นเพื่อนที่พิเศษที่สุดของฉันเลยนะคุโปะ เฮ้ยเจ้าทาส จะมัวทำอะไรอยู่ขึ้นมาได้แล้ว โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะทำการเซฟก่อนเลยละกันเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมรับรองสนุกแน่นอน นี่แค่ตอนแรกผมก็รำลึกถึงความหลังแล้ว โอเคครับทำการเซฟกันเลยครับผมโอเคก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ โอเคไว้พบกันใหม่ EP ต่อไป See you again next time ขอบคุณครับ